ปังไม่ไหว ซี อี โอ สาวสุดเก่ง คุณจุฑามาศ เจ้าของแบรนด์ Della คว้ารางวัลแห่งปี Top Business Award สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นอีกหนึ่งงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีที่หลายคนรอคอย สำหรับงานพิธีประกาศเกียรติบัตรในโครงการเสริมสร้างการพัฒนาธุรกิจที่จัดโดยชมรมนักข่าวธุรกิจ กับรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปี Top Business Award สองพันยี่สิบสาม ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัติ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว ณ สโมสรกรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์ เขตพญาไท กรุงเทพ และหนึ่งในนักธุรกิจ นักบริหาร และเจ้าของแบรนด์ต่างๆ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว คือ ซี อี โอ สาวสวยสุดแซ่บ คุณจุฑามาศ ศรีดาว ผู้บริหารบริษัท Della White จำกัด ผู้ผลิตแบรนด์ Della กับผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างสุดปัง น้องใหม่ล่าสุดของแบรนด์ อย่าง Della S Plus เอ็กซ์ ทู นั่นเอง
สวัสดีค่ะซอฝันเจ้าของแบรนด์ Della นะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้รับรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปีนะคะ ก็หายเหนื่อยค่ะ ปีนี้ขอบคุณตัวเองที่ผ่านเรื่องราวมากมายมาได้ แล้วก็มายืนอยู่จุดนี้ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเจ้าของโรงงานแบรนด์เบเนฟิตที่คอยยืนเคียงข้าง แล้วก็ support นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือขอบคุณลูกค้า ขอบคุณตัวแทนที่คอยเชื่อมั่นนะคะ ในสินค้าแบรนด์ Della ของเรา ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวซอฝันนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็คือคนมีโรคประจำตัวทานได้ค่ะ ไม่มีสารอันตราย แล้วโรงงานก็ยังติดหนึ่งในสามของประเทศอีกด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากลูกค้าติดตามแล้วก็ support นะคะ สินค้าแบรนด์ Della ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักคนมีโรคประจำตัวทานได้จ้า
ในท้องตลาดมันมันมีผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเยอะอะไรคือจุดเด่นและความแตกต่างของแบรนด์เราอะ
ใช่ ก็จุดเด่นของเราก็คือเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักคนมีโรคประจำตัวทานได้ค่ะ
สามารถทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
อ่าตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตัวเดลล่าเอสเมส้มของเราเนี่ยเพิ่งได้รางวัลนะคะเอฟโอเฟสเป็นสารสกัดเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยค่ะ
ยอดขายเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ปีนี้ก็ประมาณร้อยกว่าล้านแล้วค่ะพี่
โอ้
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่คอย support นะคะ
กินกี่กล่องถึงจะเห็นผลคะ
ก็ต้องบอกว่าผลลัพธ์ขึ้นอยู่แต่ละกับบุคคลนะคะ แต่ด้วยการที่ว่าเรากินต่อเนื่อง สิบ วันถึง สิบห้า วันก็สัดส่วนเริ่มลดน้ำหนักเริ่มลงค่ะ
อันนี้คือ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เจอสารอันตรายจ่ายหนึ่งล้านบาทค่ะ
มีตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็มีทั่วประเทศเลยค่ะพี่จ้า
เราเรามีการดูแลตัวแทนระบบตัวแทนยังไงบ้างคะเพราะบางแบรนด์มันจะมีปัญหาเรื่องขายตัดหน้าขาย
อ๋อ เน้นขายปลีกค่ะ ต้องบอกว่าแบรนด์เราคือเน้นขายปลีก เน้นขายปลีกกันทุกคน เอาตรงๆนะคะพี่ ถ้ารู้ว่าใครเป็นร้านขายส่งคือเราไม่ส่งให้เลย เพราะเราก็โดยส่วนตัวซอมันก็เน้นขายไลฟ์สดขายปลีกเองทุกวันอยู่แล้วนะจ๊ะ
อ่าสุดท้ายอยากให้ฝากแบรนด์หน่อยค่ะใครที่มองหาผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักอยู่อะไรเงี้ยเปิดใจได้
ก็ อ่า ใครที่มองหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักอยู่นะคะ แบรนด์ Della นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่คนมีโรคประจำตัวสามารถทานได้ แล้วก็ไม่โยโย่นะคะ สินค้าตัวนี้มีวิธีหยุดทานให้ด้วย ใครที่แบบว่าอยากลองนะคะ งบน้อยสามารถทานได้ค่ะ
สำหรับคนที่สนใจล่ะคะ
สั่ง
ค่ะ
สามารถติดตามช่องทางที่ไหน
สั่งซื้อได้ช่องทางไหน
อ๋อ ช่องทางสั่งซื้อนะคะ ก็หน้า TikTok ซอฝันได้เลยค่ะ จุฑามาศสีดาวช่องจริง อ่า ซอฝันช่องจริงรู้จักผู้ติดตามหรือไม่ก็กับตัวแทนนะคะ จำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยค่ะ